สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้กุลจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูโซนนี้ค่ะ ไม่ได้อัปเดตนานหลายวันแล้วนะคะ มีทั้งปลูกใหม่และปลูกเก่านะคะ ส่วนมากจะปลูกใหม่นะคะ โซนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ สิบโมงเช้านะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ แดดดีนะคะ ฝนหายไปแล้ว ตอนแรกว่าฝนจะตก ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้อีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะไม่ตก จะมีแดดนะคะ วันนี้ประมาณบ่ายๆ เดี๋ยวจะทำการฉีดยาค่ะ นะ มาดูโซนนี้กันค่ะ แนะนำกันตั้งแต่ต้นนี้เลยนะคะ อันนี้ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ ตอนเดือนเดือนมีนาเดือนที่แล้วค่ะ ประมาณวันที่สิบนะคะ ปลูกใหม่ ก็ดูใบเงางาม ส่วนไอ้ในถุงเนี่ย เมื่อวานเอ่อพี่เขาให้มานะคะ เป็นกระเทียม เขาบอกว่าน้องกุลมันติดรากแล้วปลูกให้พี่หน่อย กระเทียมแล้วก็ หัวอะไรนะ กระชายเหรอ แกเอาให้มานะคะ แกบอกปลูกให้พี่หน่อย นะ พี่อยากกินใบอ่อนมันแกว่าอย่างนั้น ก็เลยเดี๋ยวจะปลูก ปลูกแถวๆนี้แหละค่ะเนี่ยเนี่ยว่าจะปลูกนะคะ เอาวางไว้ก่อนค่ะ เนี่ยมันติดใบมาแล้ว <laughs> จะทำการปลูกนะคะ ก็จะแยกเป็นหัวๆนะคะ ไม่เป็นกอนะคะ เวลาปลูกกระเทียมก็เนี่ยแยกออกแบบนี้ เนี่ย แยกออก แบบนี้นะคะ แยกอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเราก็ปลูกนะคะ ต้นนี้ชาเลมานะคะ ชาลีมา ชาลีมา เนี่ยค่ะ ของโรซ่าออรินทิสนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกเมื่อ เขียนไว้อยู่ เดี๋ยวนะ เนี่ย เดือนสามวันที่สิบค่ะ ถ้าปลูกใหม่จะเขียนวันที่ไว้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้ปลูกใหม่ ก็ใบสวยเงางามนะคะ ยังไม่มีอะไรมากินมาแทะ มาแคะ มาแกะ มาเกานะคะ เนี่ยค่ะ ฝนตกบ่อยมากเลยเนี่ย น้ำฝนยังไม่ไม่แห้งหาย ไม่เหือดหายเลยนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่ะ รอให้น้ำฝนแห้งจากใบก่อนจะทำการฉีดยา วันนี้ก็จะจะฉีดยาทั้งสวนเลยนะคะ วันนี้ก็ น้ำฝนยังไม่แห้งค่ะ ก็เลยรอก่อน ฉีดยาก็แนะนำให้ฉีดตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ ถ้าช่วงบ่ายๆแดดๆแบบนี้ สมมติว่ามันมีหนอนมีแมลงมันก็จะอยู่ใต้ใบนี่แหละค่ะ จะอยู่ใต้ใบนี่ค่ะ ดูลักษณะแล้วยังไม่มีอะไรนะคะ นี่ อันนี้ก็ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกเดือนเดียวกันวันเดียวกันนี่แหละค่ะเนี่ย ชิโน ชิโนบุเรโตยนะคะ สีม่วง เห็นในในในทีวีเขาสวยมากค่ะ ก็เลยลองหามาปลูกดู โคนต้นนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้อันนี้ <laughs> น่าจะเป็นกิ่งตาบอดนะคะเนี่ย ลักษณะแบบนี้ เนี่ย น่าจะเป็นกิ่งตาบอดก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ ไม่เสียเวลาไว้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย ลักษณะนี้น่าจะเป็นกิ่งตาบอดคือไม่ดอกนะคะ นี่ ก็จะเด็ดทิ้งเลยค่ะ ถ้าเราดูรู้แล้วว่ามันเป็นกิ่งตาบอดก็เด็ดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละเนี่ย เล็กๆเนี่ย มีอยู่สองสามก้านใบเนี่ยค่ะ ดูสังเกตมันจะต่างกับ กับพวกนี้นะคะ ต่างกันเห็นไหมคะเนี่ย ยอดยาวมากเลยเนี่ย ยาวเป็นคืบนะคะ อันนี้ยาวเป็นคืบ ส่วนอันนี้ก็อยู่แค่นี้ ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องเด็ดทิ้งนะคะ ตอนนี้เริ่มสังเกตได้แล้วค่ะ เด็ดทิ้งได้เลย มันจะต่างกันนะคะ เนี่ย มาถึงก้านที่สามที่สี่มันก็จะหายหายไป อันนี้คือกิ่งตาบอด เด็ดทิ้งค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกปลูกในกระถางนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยค็อกเทลค่ะ แล้วก็เอาจากกระถางย้ายลงมาลงดินนะคะ ย้ายมาลงดิน ก็ให้เลื้อยไปนู่นค่ะ ต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็อยู่นานเก่าแก่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ดอกสวยค่ะ ต้นนี้ก็ ตัดคุมโซนไว้นะคะ ไม่ให้สูงมากเนี่ย เกือบเม็ดได้ค่ะ ต้นนี้ สูงประมาณรั้วพอดีเลย เกือบเม็ด แต่ไม่ถึงเม็ดหรอกค่ะ ตัดคุมโซนไว้จะไม่ให้สูงใหญ่มากนะคะ เพราะว่า เวลามันติดดอกเนี่ย ก้านมันก็จะยาวขึ้นมาอีกนะคะ ก็พอดีเม็ดหนึ่งนั่นแหละค่ะ ตัดคุมโซนไว้ไม่ให้สูงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะคะ บี เอ ดู บี เอ ดู เป็นดอกลายๆสีชมพูนะคะ นะคะ ของเดบารุนะคะ อันนี้ เหมือนกันค่ะ เขียนไว้เดือนสามวันที่สิบเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็ยัง ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ดูข้างในนะคะ ถ้ามีกิ่งตาบอดก็จะเด็ดทิ้ง นะ เริ่มดูรู้แล้ว อันนี้ก็เอาจากกระถางมาลงดินนะคะ อันนี้ แองเจิลหรือแองจิล่านะคะ อันนี้ท่าทางแถวนี้จะติดดอกหมดค่ะ ดูแล้ว ดูแล้วตาสวยดีทุกตานะคะ ตาสวยดีทุกตา นี่ค่ะ แองเจิลหรือแองจิล่านะคะ นี่ก็มัด มัดยาวไปนู่นละค่ะนะ นี่ อันนี้เก่าค่ะ เก่าดอกลายๆนะคะ New Imagine นะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ดอกสวยค่ะ อันนี้เก่า อันนี้ตอนแรกมันอยู่ข้างในหน่อย หนูขยับมันมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางหน่อย ส่วนในต้นเหลืองๆนี่ ต้นเดียวนะคะ มันใหญ่มากเลย จะไปเบียดตรงนู้นหมดละ จะตัดทิ้งก็เสียดาย พอมันดอกเสร็จนะคะ ดอกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเมล็ดแก่ๆแบบนี้ พอมันแก่มันดำแล้วมันก็จะร่วง พอมันร่วงแล้วมันก็จะเกิดต้นอีกเลยค่ะ มันรีบมากเลย ตั้งแต่เอามาปลูกนะคะ คือพูดง่ายๆก็ขโมย ไม่ใช่ขโมยหรอกค่ะ ไปเดินเล่นข้างทางเห็นมันน่ารักก็เลยขุดมา ต้นนี้เดียวเองนะคะ ตายนะคะ พอมันเม็ดมันร่วงมันก็ขึ้นมาเยอะมากเลย อยากให้มันต้นเล็กค่ะ ไม่อยากให้มันใหญ่ขนาดนี้ เนี่ย เบียดบังมาถึงนี่เลยค่ะ ทั้งที่มันอยู่ข้างนอกนู่นนะคะ เนี่ย อยู่ข้างนอกนู่นนะ เบียดมานี่เลยนะ จะตัดทิ้งก็เสียดายดอก เนี่ย พอเมล็ดร่วงแถวนี้นะ เนี่ยมันร่วงแถวนี้มันก็จะเกิดขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย เกิดเร็วมาก ไม่รู้มันจะรีบเกิดไปไหนเนี่ย เนี่ย เกิดแล้วก็ถอนทิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ไม่รู้ปีนี้จะดอกไหม ถ้าไม่ดอกก็จะขุดทิ้งนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ เลื้อยสีขาวดอกเล็กนะคะ ต้นนี้ก็น่าจะดก ดู ดูกิ่งนี้ค่ะ แปลกมากเลย เนี่ยมันตายเห็นไหมคะ เนี่ยมันตาย ไม่รู้ว่าหนอนหรือแมลงกินมันหนูก็ไม่รู้ เนี่ยมันตายตั้งแต่นี่เลยนะคะ ถ้ามันตายก็ตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรกัดแกะแคะแงะมันหรือเปล่า เนี่ยถ้ามันเป็นขี้เลื่อยนะคะ เราก็ดูนะคะว่าข้างในอ่ะ มันจะมีตัว ตัวบ้านหนูเรียกอะไรนะเนี่ย ถ้าทางจะใช่ เนี่ย ต้องหายามาฉีดข้างในเนี่ยค่ะ ตัวแมลงที่แบบฟันแข็งๆอะค่ะ มันเข้าไปกินในนี้หรือเปล่า เนี่ย เนี่ย อืม ต้องมาแกะมาแคะแงะดูแล้วค่ะ มีตัวหนอนไหม เสียดายนะคะ เนี่ย กิ่งยาว เนี่ย ตายไปหนึ่งกิ่งแล้วนะคะ ตายไปหนึ่งกิ่งแล้ว เนี่ย กลางคืนต้องแอบส่องอีกทีนึงนะคะ กลางคืนต้องมาส่องอีกทีนึง ว่ามีตัวมันไหม อันนี้เลนี่บลูนะคะ ปลูกใหม่ค่ะ ยังไม่มีดอกนะคะ เพิ่งลงปีนี้ละค่ะ เลนี่บลูนะคะ ใบก็ยังสวยเงางามเหมือนเดิมค่ะ นะคะ โซนนี้ ก็มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันค่ะ อันนี้หอมนะคะ ต้นนี้หอม ดอกเล็กสีขาวนี่หอม มาดูไกลๆกันนะคะ ไกลก็ประมาณนี้ละค่ะ ยังสูงไม่มากนะคะ ก็มาโซนนี้ต่อค่ะ โซนนี้ โซนนี้ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย แดงกับชมพูผสมกันนะคะ เขาจะเรียกเอ่อ Pierre de Ronsard กับ Rouge Pierre de Ronsard นะคะ ถ้าคนไทยเมืองไทยบ้านเราเขาเรียกเลสเอเดนกับ Eden Rose นะคะ แดงกับชมพู ปลูกผสมผสานกัน ชมพูอยู่ตรงกลาง แดงปิดข้างนะคะ ซ้ายขวาปิดข้าง ผสมผสานกัน อยากให้มันขึ้นมาตรงนี้เป็นกำแพงกุหลาบค่ะ ตรงนั้นก้านยาวหน่อยเลื้อยขึ้นไปโน่น ส่วนตรงนี้ก็เป็นกุหลาบเลื้อยสีขาวนะคะดอกไม่ใหญ่มาก ตอนตุมๆก็จะเป็นสีชมพูพอเริ่มบานมากๆก็จะเป็นสีขาวนี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาใหม่ อันนี้รู้สึกจะชอบน้ำมากเลยค่ะดอกนี้ ขาดน้ำนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยค่ะ แต่ละต้นก็ดูแข็งแรงนะคะดูใบ ก็เงางามดีค่ะ ดูซิว่ามีหนอนมีแมลงมีอะไร มาแคะมาแทะมากินไหม ก็เราก็ดูนะคะสังเกตดู กิ่งตาบอดก็เริ่มดูไปด้วยค่ะว่ากิ่งไหน ไม่แข็งแรงจะไม่ดอกเราก็จะเด็ดทิ้งนะคะ นี่ค่ะป้ายก็ยังอยู่นะคะมีชื่อญี่ปุ่นติดไว้อยู่ค่ะ ชื่อญี่ปุ่น ชื่อภาษาอังกฤษก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะชื่อภาษาอังกฤษนะคะ นี่ อันนี้ดอกมันหมดอายุเราก็ ตัดทิ้งได้ค่ะตัดตรงนี้ อืม ตัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะแตกมาใหม่ค่ะใบเหลืองๆนี่ก็เก็บทิ้งค่ะ นะใบเหลืองเนี่ยใบเหลืองใบร่วงกุหลาบก็เป็นนะคะ เป็นได้กับพืชทุกชนิดนะคะถ้าเจอก็เด็ดทิ้งค่ะ ใบเหลืองใบร่วงคือใบเก่ามันนั่นแหละค่ะเนี่ย ดอกมันหมดอายุอย่างเงี้ยก็ตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง ให้เนี่ยพวกนี้มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ แค่นี้เองอันนี้หอมนะคะดอกเล็กๆเนี่ย หอมมากอาริซามุค่ะ หอมมากนะคะนั่งอยู่นี่ก็ได้กลิ่นหอม ชอบมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็ลงใหม่นะคะเนี่ยลงใหม่ต้นเล็กมากเลยสีชมพูนะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นสีแดงป้าย สีชมพูเนี่ยค่ะ ต้นมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะต้นมัน อันนั้นก็สีแดงค่ะเป็นกุหลาบเลื้อยเลสเอแดงนี่แหละแต่มันไม่ค่อยแข็งแรงมันมีอยู่สองก้าน ก็เลยหลบมุมไว้ก่อน นี่ค่ะ ก็ยังสวยค่ะใบสวยเงางามอยู่นะคะ นี่ ได้น้ำฝนแล้วก็ยิ่งสวยขึ้นเยอะนะคะ ก้านนี้สิคะเนี่ย ดู ขึ้นไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวเดินอ้อมไปดูฝั่งนู้นนะคะ อ้อมมาดูฝั่งนี้ ดูมันจะเป็นกำแพงกุหลาบไหม หวังว่าอยากให้มันขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามันมีกิ่งเยอะๆนะคะ อาจจะต้องมามัดรั้วไอ้เนี่ยใหม่ เนี่ยมันห่างกันมากใช่ไหมคะ เรามัดถี่ขึ้นได้นะคะ ถ้ากิ่งมันเยอะค่ะ ตอนนี้กิ่งมันยังไม่เยอะก็ยังไม่มัดนะคะ นี่ดูโซนฝั่งนี้นะคะ ดูไกลๆก็จะประมาณนี้นะคะ โซนฝั่งนี้ นี่ค่ะ ลานจอดรถนี่ก็กว้างอยู่ค่ะ จอดรถได้สามคันนะคะ ในกระถางไม่เยอะนะคะ กุหลาบ ในกระถางไม่เยอะ ส่วนมากจะปลูกลงดินเยอะค่ะ อากาศวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะคะ อันนี้ด้านนอกรั้วนะคะ นี่พาชมด้านนอกรั้วฝั่งนี้ เวลาดอกจะเป็นสีขาวสวยหอมนะคะ โซนนี้ สวยหอม วันนี้วันจันทร์นะคะ กุหลาบปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ปลูกเองกับมือใช้เวลาปลูกมาน่าจะสามปีสี่ปีเต็มๆได้แล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ปลูกนะคะ แต่ว่าปลูกแบบไม่เรียนรู้ ปลูกแบบไม่รู้เรื่องนะคะ ใช้คำว่าอย่างนั้นนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยสวยค่อยงามเท่าไหร่ ตอนนี้มีประสบการณ์มากขึ้นนิดหน่อยนะคะ ลมแรงเลยค่ะตอนนี้ อันนี้แองเจิลนะคะ หรือแองจิล่า วันนี้ก็แนะนำโซนนี้กันนะคะ โซนนี้ ปีนี้บอกเลยนะคะ โซนนี้เป็นความหวังมากๆเลยค่ะ ความหวังอยากให้ออกมาเหมือนอย่างที่คิดนะคะ โซนนี้นะคะ อยากให้แบบที่คิดไว้ที่หวังไว้อะ อยากให้เป็นกำแพงกุหลาบเลื้อยตรงนี้นะคะ คิดไว้หวังไว้ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกันได้แล้วค่ะ ก็โอเค ดอกไม้หลายอย่างกำลังบานนะคะเนี่ย สีขาว สีขาวเกือบทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ขาวหลากหลายอย่างนะคะ ขาวพวกนี้เริ่มบานแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าน่าจะบานเยอะแล้วเนี่ย ดอกน่ารักนะคะเนี่ยเป็นพวงหนึ่งพวง ต้นเหมือนต้นกระเทียมเลยล่ะค่ะ เนี่ยข้างในเนี่ยเหมือนกระเทียมเปียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหรือเป็นลำต้นอะไร เหมือนกระเทียมมากเลย แต่ดอกไม่เหมือนค่ะเนี่ย หนึ่งหัวก็หนึ่งต้นหนึ่งช่อนะคะ เนี่ย ดอกน่ารักหนูชอบมากนะคะ ชอบมากเลย ขยายมาสามปีเต็มนะคะ ตอนนี้ทั้งสวนเลยนะคะ เนี่ย ดอกอยู่นานนะคะเนี่ย ดอกอยู่นานชอบ ชอบจริงๆ ลองทำดูนะคะ เป็นโซนไปค่ะ โซนนี้อาจจะใช้สีเหลืองก็ได้ สีขาว สีแดงแล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ว่าดอกไม้สีขาวเนี่ยมันจะเข้าได้กับกุหลาบทุกสีนะคะ มันจะทำให้กุหลาบของเราสวยเด่นขึ้น นี่ค่ะ แดดดีค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆเตรียมตัวฉีดยานะคะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยา คือพูดง่ายๆวันนั้นฉีดอะไรนะ ฉีดใช้ทั้งยาสารเคมีแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ พอฉีดปุ๊บตกกลางคืนก็ฝนตกค่ะ ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พาชมแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตอนเที่ยงๆบ่ายๆเรามาฉีดยาอีกทีนึงแล้วค่อยชมกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ